สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะคะ จากที่พี่ๆ FC ส่งมาให้นะเรามาดูกล่องแรก เอาเป็นถุงดีกว่า ถุงแรกนะคะ ถุงแรกจากคุณอ่านตอนนี้อ่านก็ได้ เอาแบ่งกันอ่าน ช่วยกันอ่าน
อันนี้ก็
เอาเจอปะนะเอา
ไหนๆมัน
ตัวเล็กอะ
CHU27 หรอ
ของน้องซัน
เขาบอกว่าของน้องซานิ
ไปดูข้างในเผื่อจะมีอะไรบอกได้
เราไม่รู้ว่าใครส่งมานะคะอ่ะให้พี่แอมแกะ ของข้างในขาดแน่ ตอนนี้ได้กระเป๋าปะเนี่ยสวยมาก
อะไรอะ
เฮ้ยกระเป๋าจริงด้วย
ไนกี้
ใช่เป็นกระเป๋าของซานิอันนี้เป็นเสื้ออันนี้เป็นเสื้อโอ้ยอันนี้เป็นเสื้อด้วย
เฮ้ยสวยป่ะ
ว้าวสวยมากอะไรนะกระเป๋าให้ซานินะคะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยมีอีกตัว
เอามีอีก
มีใบอะไรด้วย
เอาอ่าน
อะไรอ่ะใบเสร็จ
<laughs> อะไรนะ
ให้ตอนนี้จ่ายตังค์
ซานิอ้าวขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้มีหลายตัวเลย มีกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเป็นเสื้อนะ แกะดูไหม
แกะอะไร
ดูเสื้อน้องไง
อยากดูสิอยากดูสิ
เฮ้ยเอาอุ้ยเกาะอันนี้หนักกว่าพี่โอ้ยเพียงเนี่ยเออ บาย
BDS เนี่ย
BDS ใครไม่รู้
ไม่ใช่
จาก
น่าจะพี่ต๋องน่าจะพี่ต๋อง FC อิตาลีเหรอส่ง
ได้จากบึงกาฬค่ะ
นั่นเหรอ
มันเอาออกไหมพี่แอมแกะไม่มืออาชีพเลยแกะดีๆเออ
อะไรอ่ะ
เอาเพลงแกะดิโอ้โหอ๋อเสื้อค่ะ
เฮ้ยส่งมาสกีหนึ่งปะนี่
เป็นเสื้อนะคะ
แกดูสักตัวนี้
ครบทุกสีเลย
แกะดูสักตัว ตัวไหน มีสีไอ้นี่ด้วย สีแปลกๆอ่ะ
เอ้ามีหลายสีเหรอ
มีสองสี มีตัวเดียวที่เป็นสีนี้ เสื้อ ว้าว
เอ้ยสวย
ว้าว ใส่สบายนะ
เออว่ะแต่ออกแนวกีฬาสีหน่อยอะ
ใช่ <laughs> ไปแต่วงไปเล่นกีฬาสีเนี่ย ครับพับไงอ่ะ พับคือไงอ่ะยังพับ
โอ้พับก็ไม่เป็นโอ้
มาเก็บ 12กี่ตัว23 ตัว
มี23ตัวค่ะ
เออ
23ตัว
เก็บไว้
อ่ะ
สามตัวแสดงว่าเหมือนกันปะ
ใส่ เหมือนกัน23ตัวเหมือนกันค่ะ สีแดงแล้วก็สีชมพูตัวหนึ่ง
แต่ว่ามีเสื้อสกรีนแต่วงอะไรวะ
อืมสวยอยู่
เราจะได้ใส่เสื้อใหม่แล้วเหรอเนี่ย
กูอ่ะของกู
ต่อไปขนมหนูดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่เอา
เอาอย่าเถียงกันเอา
ไม่เอา
ไปชุบไปชุบไปชุบ
หนูออกกันไกล เอ้าไม่เป่าเหรอ
เอารีวิวเลย
ของหนูก่อนนะ
ยอมอ่ะยอม
ไม่เอากล่องก่อน
ไม่เอา ก็ต้องกล่องปิดท้ายสิ
แต่อยากกินนะดิ
อันนี้เป็นขนมที่พี่นฤพลส่งมาให้
เออใช่ไหม
เอ้ยที่พี่นฤพลสั่งมานะคะ
ไม่หมายถึงแก
นะ
สั่งให้มาส่ง
อะไรร้านเบลนี่ที่เจ๊งแล้วนะปะ
เออคนละอย่างคนละอย่าง
อ๋อ
อันนี้ดูของหนู อันนี้ของหนู
เอาแหละ
อันนี้เป็นขนม
คืออะไรอะแก้ม
เป็นมินิโกโก้คันค่ะ มันก็จะเป็นกรึบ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 
อุ้ยแจกดิ
ไหม ทำไงต่อ
นี่มองหน้าน้องก่อนเลย
แกะเหรอ แกะเลย แกะเลย
แกะเลยเหรอ แล้วพี่แอมแกะ
นี่ มันมีสองอันที่มัน นี่ แกะไปแล้ว แกะไปเลย
กินดิ
กินเลยเหรอ
เอากินดิเอา
ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
ทำไมต้องกินข้าวก่อนล่ะ
ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าว
ครูไม่ได้บอก
กินข้าวอะไรวะ
กินข้าวอะไรไม่มีข้าว
เอาให้น้องด้วย
แกะไม่ได้อ่ะ
เอาช้อนให้น้อง
แกะดิ แกะไม่ได้อ่ะพี่แอมแกะหน่อย
เป็นแม่ค้าอย่างแกะไม่ได้
เออขายเองไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออ
เคยกินปะเนี่ย
กิน
กินแล้วไม่แกะไม่ได้
มันแกะไม่ได้ มันแกะไม่ออก
ลูกค้ากินไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมาทำไงเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
แกะไม่ออก
แกะได้
ตัวแขวะเลย
มันแกะยาก
<laughs> ใครขายของในนี้โดนหมด
บราวนี่ยังเห็นบราวนี่อยู่ข้างหลังเนี่ยบราวนี่
อะไร
นี่อยู่นี่
อ๋อ ลาขึ้นมาแล้ว
อุ๊ย
มีของขายแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ เอาให้ซัน
ทำไมเพลงแกะได้วะ
ไม่มีช้อนหรอได้อะไรล่ะ
เอาช้อนเจาะลงไปเลย
ช้อนเจาะลิง
เออ อยากชิบหายเลย
ผมบอกไม่ได้กินหรอก
เฮ้ยเฮ้ย ได้กินไหมนะโอ้ช่วยดิ
อุ้ยเปื้อนแล้ว
มันแกะไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
มันแกะยาก
เอาไปให้พีเลย
อุ้ย
ไหนใครได้กินแล้ว โอ้เลอะ
ไม่ดีเลย
อะไรอะตอนนี้ยังแกะได้เลยแก
เออมันเปื้อนอ่ะ
แกะยังไงจะกินยังไง
เอา
เฮ้ยเป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหมซันนี่
ไม่มีออย
อะไรนะ
ไม่มีออย
ไม่มีออย
ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาตอนนี้แกะไม่ออกอ่ะมันแกะ
ชื่อทดสอบ
เราแกะได้แล้วนะ
ยาก
เช็คเช็ค
แกะให้หน่อย
กินกับเราไหม
หนึ่งสอง
แกะให้หน่อย
ไม่
ชื่อ
อ่ะงั้นเก็บไว้
ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
แกะยากอ่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะที่
ทดสอบ หนึ่งสองสาม
IG
เช็คไมค์
KAEM_WNN นะคะ
เฮ้ย
เอาไปใส่ถังขยะ
เท่าไหร่
กี่บาทกี่บาท
กระปุกละ25 บาท
โอ้ย
โอ้โหคุ้มไหม
เกิน ได้น้ำแก้วนึงอ่ะจริงๆได้น้ำร้านผมแก้วนึงอ่ะ
อะไรนะ เอาแบบของมันเหมือนกันไงช็อกโกแลตพรีเมียม
ใช่
โอ้ไปนั่งพูดแล้วได้
ใช่
ไม่มีคนบิ้ว
มานั่งตรงนี้
บิ้วหมดเลย
อย่าบับกัน
ไอ้ข้างแอมมันจะได้เป็นข่าว
เออจะได้เป็นทางม้าลายหน่อย
ต่อไปกล่องจากพี่สุนัทค่ะ
สุนัขเฮ้ยให้ซันนี่แกะดินี่ไม่มีบทเลยนี่
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
นั่งกินไง
อ๋อนั่งกินใช่ไหม
เดี๋ยวให้น้องพูด
แกะได้ไหม
แก้มวันนี้มีใครมาบ้างนี่วันนี้มาทำอะไร
มาโมโซแบน มาโมโซแบนค่ะก็มี7คนมีซานิมีเพลงมีหนูมีพี่แอมมีโอมีพี่พีมีคุณหมู
อืม ใครหายแก้มใครหาย
พี่ก้อง
ไปไหนไปไหน
เล่นสเก็ตบอร์ด
เอ้ย
ตรงไปตรงไป
เออ
เขาบอกเอาไปทำงาน
เออทำงาน
ทำงานได้
เอาให้ตามนี้ดู
อ่ะคราวนี้ดู
แหม
โอ้แมส
ทดสอบ
มีอะไรอีก
ขนมเยอะเลย เยอะเลย แกะไม่ได้
เฮ้ยช็อกโกแลตกินกับหนูดิ
ไม่ดีเลย
เอาแล้ววันเลนไทน์
ไม่ดีเลย ขนม
นะเดี๋ยวหมูบูลลี่ของ
พี่จริงๆมันแกะยากนะ
เออ แกะยากอ่ะ
พี่ต้องแกะแบบแก้วน้ำอ่ะ แกะแบบแก้วน้ำอ่ะพี่
โอ้โหเยอะจังมันคืออะไรตกลงอะช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตค่ะ
เอามาดูหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นขนมช็อกโกแลตค่ะ
แกะชิมดิ
อ่าน
อันนี้กับของแก้มอันไหนอร่อยกว่า
เอายัง
ให้ตอนนี้อ่าน อันนี้อ่าน ตอนนี้จะได้มีบทไง
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามจากเชียงใหม่ ขอร่วมมอบขนมให้กับเด็กๆครับ ทางร้านมอบหน้ากากอนามัยให้หนึ่งกล่องด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโปรโมทอันนี้ให้แก้มเกียรติหน่อยดิเอามาให้กินทุกครั้งเลย โปรโมทให้เขาด้วย
อันนี้เป็นสาหร่ายของแก้มเกตนะคะ มีหลายเว้ย มีหลายรสเลยค่ะ เฮ้ยเนี่ยไม่มีออยเหมือนมีวะ
ไม่เป็นของแก้มเราของเถื่อน
<laughs> ของเถื่อนนะ
มีหลายรสเลยนะคะทุกคน ใครสนใจก็ไปสั่งได้ที่ IG แก้มเกตนะ แต่หนูไม่รู้ IG แก้มเกตน่าจะ
K
G
K ไม่ใช่หรอ
G
GEAM แล้วก็ underscore แล้วก็2204ป่ะ
อืม ก็เอาไอจีแก้มไปก่อนไง
ก็เอา IG หนูไป หนูก็มีแก้มเกตอยู่ใน
เออ
IG
เออก็
ก็ไปหาเอาแก้มเกตก็จะเป็นโปรไฟล์หน้าเสื้อแดงๆใส่หมวกแล้วก็ทำเป็นเผลอๆอ่ะ
เออเออแล้วก็สั่งสาหร่ายไปจิ้มกับช็อกโกแลตกิน
ปลอมๆอ่ะ เฮ้ยได้นะ ลองไหมทำให้ดูสิ
ท้องเสีย
แต่จริงๆอ่ะเรากินไปมันก็ไปรวมกันในท้องอยู่แล้ววะ
เออใช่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  อ่ะจัด
ค่ะก็ อร่อย ต่อไปก็เป็นบราวนี่ของพี่แอมนะคะ เป็นบราวนี่แต่หมดไปแล้ว พี่แอมต้องสั่งมาใหม่แน่นอน เพราะว่าถ้าลงคลิปนี้ไปคนต้องมาสั่งเยอะมากๆแน่เลย เพราะฉะนั้นพี่แอมก็จะสั่งมาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมไปสั่ง
อันนี้พี่เม้งส่งมาให้ค่ะ
เป็นพี่เม้งส่งมาให้
อ๋อ
ของหนูเป็นพี่นฤพลส่งมาให้นะ
สุดยอด
ขอบคุณพี่เม้งมากๆเลยนะคะ ที่ส่งขนมมาให้กิน
วันนี้ไม่ได้ของกิน
มีกี่อันเนี่ย มี10อันนะคะ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นจะอร่อยมากๆเดี๋ยวไหมเนี่ย
มี
นี่มี
ก็ไม่เหมือนของแก้มของแก้มอะไรนะโอ้
เพื่อนของเพื่อน
โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแล้วขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ส่งของมาให้เรารีวิว แล้วก็ส่งของส่งขนมมาให้กินนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พูดดิ
เออซันนี่พูดเอาบอกซันนี่
ตอนนี้พูด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
เสียงเครื่องปริ้นดังกว่าอีกเว้ย
อ่ะลองกิน
อร่อยไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้กินเลย
เหมือนคล้ายๆเลย
ของคุณครู